สวัสดีกับเช้าวันพฤหัสบดีนะครับมากับสายฝนเลยนะครับสำหรับรถ BMW 320d คันนี้นะครับที่เข้ามาแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นนะครับกับร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราถ้าลูกค้าหลายท่านนะครับถามมาว่ารถ BMW มาแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นใช้เวลากี่วันนะครับใช้เวลา 2 วันครึ่งนะครับสำหรับรถ BM แต่ถ้าเป็นรถพวก Ford นะครับก็ใช้ วันครึ่งนะครับ สำหรับรถที่มีกลิ่นเหม็นอับชื้นนะครับด้วยแผ่น PVC มันแตก แล้วก็ทำให้มีกลิ่นเหม็นอับเราต้องมารื้อคอนโซลออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับทุกอย่างนะครับเป็นปลั๊กไม่มีการตัดต่อนะครับดึงปลั๊กออกมาก็สามารถรื้อคอนโซลออกมาแล้วก็รื้อแผ่น PVC ที่แตกเหม็นอับชื้นออกมานะครับแล้วเราจะ damp ด้วยแผ่น damp DATA-SYSTEM นะฮะที่ให้ความเงียบเต็มที่ความเย็นเต็มร้อยเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะกันความร้อนได้ถึง200 องศาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมช่างแบงค์นะครับทำการรื้อตู้นะครับแล้วเอาตู้ไปผ่าล้างโดยหัวหน้าช่างแบงค์นะครับ และนี่นะครับหลังจากที่รื้อคอนโซลออกมานะครับดูนะครับ BMW GT 320D นะครับนี่นะฮะที่มันเหม็นแล้วก็คิดว่า เป็นที่แอร์นะครับไม่ใช่นะครับเป็น PVC ที่หมดอายุนะครับนี่นะฮะแบบนี้นะครับเรารื้อคอนโซลออกมาแล้วก็ จะ damp ด้วยแผ่น damp DATA-SYSTEM นะครับ จนถึงที่พักเท้าแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ damp เสร็จนะครับ หลังจากที่เรารื้อคอนโซลออกไปนะครับเอาแผ่น PVC ที่หมดอายุออกนะครับแล้วก็ทำการ damp ด้วยแผ่น damp DATA-SYSTEM นะครับซึ่งกันความร้อนได้ถึง200 องศาเลยนะครับแล้วให้ความเงียบนะฮะ กับ เครื่องยนต์ ภายนอกนะครับเข้าสู่ห้องโดยสารนะครับนี่นะครับเราทำการ damp ด้วยแผ่น damp จนถึงที่พักเท้าแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถ BMW นะฮะ 116i 320d 320i นะครับแล้วก็ M4 นะครับหรือ Ford Ranger นะครับก็ที่มีกลิ่นเหม็นอับชื้นก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ขึ้นตู้แล้วอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียกันนะครับ แล้วเราก็เอาตู้นะครับที่มีฝุ่นมีกลิ่นเหม็นออกไปให้หัวหน้าช่างแบงค์ทำการผ่านะครับแล้วก็ทำการล้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนโฟมให้ใหม่แบบนี้นะครับตู้อันนี้จะสะอาดใหม่หมดจดเลยนะครับเหมือนของใหม่เลยนะครับกลิ่นก็จะจางหายไปนะครับโดยภายในไม่เกิน1 เดือนนะครับกลิ่นภายในรถก็จะดีขึ้นนะครับนี่นะฮะ แล้ว BMW GT 320D ที่เข้ามาแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นเมื่อวันพฤหัสก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนรถ BM นะครับใช้เวลา 2 วันครึ่งนะครับถึงจะทำการเสร็จสมบูรณ์แบบเพราะเราต้อง test drive ด้วยนะครับเช็คน้ำยาแอร์ แล้วก็มาอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยไฟโตไซด์แบบนี้นะครับ นี่นะเราจะทำการฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียให้กับท่านลูกค้าแบบนี้นะครับทั้งคันนะครับนี่นะฮะคือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีรถ BMW แล้วก็ Ford Ranger นะครับ Ford Everest Ford Focus Ford Fiesta นะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราวันนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับที่มีรายการโปรดก็ย้อนกลับไปดูใหม่วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ